สวัสดีจ้า มาจ้า แม่สิพามาเฮ็ดหมี่กะทินะคะ สูตรแม่นี่แหละจ้า เฮ็ดไปตามภาษาเจ้าของนี่แหละจ้า <laughs> การเฮ็ดบ่มีผิดมีถูกนะคะ เอาที่เฮาชอบเลยค่ะ ที่ว่าเฮาแซ่บเลย เพราะว่า คิดว่าเจ้าของเฮ็ดแซ่บนั่นแหละจ้า <laughs> นะคะ แม่สิมาเฮ็ด ตอนแรกแม่ก็สิเอาเส้นมาผัดนะคะ เฮาสิแบบลวกก็ได้นะจ้า แบบผัดก็ได้ แล้วแต่คนมักค่ะ แต่ว่าแม่มักแบบผัดจ้ะ อันนี้เขามาผัดใส่กับน้ำมัน หน่อยใส่น้อยเดียวนะคะ น้ำมัน นี่ค่ะ แม่มักแบบนี้ค่ะ มันแซ่บค่ะ มาค่อยมาเฮ็ดน้ำนะคะ ผัดเส้นให้มันอ่อนก่อนจ้ะ ร้อยนะคะ นี่อ่ะ ใส่ถ้วยไว้จ้า ต่อไปใส่ไข่อย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ บ่มีหมูบ่มีไก่ค่ะ เฮ็ดน้ำแบบธรรมดาเลยนะคะ อันตอนแรกเฮาก็สิเอาพริกแกงลงไปเลยค่ะ ซื้อมาเลย บ่ได้ตำเองนะคะ มักแซ่บส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นนะคะ เฮ็ดเอาพริกแกงลงแล้วค่ะ ขาดบ่ได้เลยค่ะ แม่ กะปิจ้ะ <laughs> ใส่กะปินำนะคะ คั่วให้หอมก่อนจ้ะ ใส่หอมก่อนนะคะ เรียงไข่ไปที่หลังนะคะ นี่ค่ะ หอมแล้วแม่ก็ผ่อนไฟ แม่จะใส่ไข่แค่ใบเดียวนะ มากินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ ตอกลงเลยค่ะ แม่ เอาไข่ใส่ก่อนเลยจ้ะ สูตรแม่ น้องเจ้าเพิ่นก็สิเอาไปใส่กับอันนั้นแม่นบ่จ้า เอาใส่กับกะทิแม่นบ่ค่ะ ตีไข่ใส่กับกะทิซะก่อนแม่นบ่จ้า แต่ว่าแม่บ่เฮ็ดจ้ะ แม่เฮ็ดสูตรแม่ <laughs> แม่เฮ็ดแต่ประจำนะคะ กินประจำ แม่มักแบบนี้ค่ะ เฮ็ดแนวกินบ่มีผิดมีถูกเลยค่ะเด้อ เฮ็ดได้หมดค่ะ ขอแต่ว่าแซ่บ นี่อะค่ะ แม่ก็ได้แบบนี้แล้วแม่นบ่จ้า ไข่ก็เริ่มสุกไปแล้วนะคะ ทีนี้แม่ก็สิเอากะทิลงจ้า นี่ กะทิลงไปนะคะ แม่ก็สิเพิ่มไฟขึ้นจ้า เพราะว่ามันบ่แม่นเตาแก๊สนะคะ มันเป็นเตาไฟฟ้าแม่จ้า มันก็เลยแบบร้อนไว เนี่ย เดี๋ยวค่อยปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ ใส่เลยจ้ะ ใส่หมดเลยนะคะ กะทิ พอดีเลยค่ะ บ่พอดีหยอดน้ำน้อยนึงค่ะ รอให้ฟดให้เดือด สุก ไปเอาไว้กินได้ค่ะ ง่ายๆ ค่ะ นี่ หมี่กะทิ เขาเรียกว่าหมี่กะทินะคะ นี่ แล้วแม่กะทิ หยอดเกลือน้อยนะคะ เพราะว่าเฮามีกะปิแล้ว เฮาเอาเกลือลงไปน้อยนะคะ ส่วนน้ำตาลนี่แล้วแต่ผู้มักเลยค่ะ ผู้มักหวานก็ใส่หวานหวานเลยก็ได้ค่ะ หมี่กะทิเขาสิชอบหวานหวาน แต่ว่าแม่สิเอาแบบรสธรรมดาค่ะ เพราะว่าบ่มักหวานนะคะ เอารสปากตัวเองเลยนะคะ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิเอาแบบหวานนะคะ หมี่กะทิหวานมันก็สิแซ่บ แม่นบ่จ๊ะ แต่ว่าแม่บ่เฮ็ดหวานจ้ะ เอาแบบพอดีพอดีแบบแซ่บนี่จ้ะ เดี๋ยวให้กะทิแตกมันก่อนนะคะ จั่งสิใส่น้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ว้าย เป็นตาแซ่บแท้จ้า เดี๋ยวหยอดน้ำหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันข้นไป น้อยเดียว น้อยเดียว นี่ ใส่น้ำน้อยเดียวพอนะคะ กินผู้เดียวกับที่ปองหน่อยพอดีนะคะ นี่ เดี๋ยวรอ โอ้ย หอม รออันกะทิเพิ่นแตกมันก่อนเด้อค่ะเด้อ แม่ก็สิมาใส่น้ำตาลนะคะ เห็นบ่เนาะ เห็นบ่จ้ะ เนี่ยกะทิก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เริ่มแตกมันแล้วนะคะ ไปแม่ก็สิใส่น้ำตาลจ้ะ แม่สิใส่น้ำตาลประมาณนี่ค่ะ ช้อนนี่นะคะ นี่ พอเลยนะคะ รับรองแซ่บจ้า เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็สิปิดไฟจ้า ไอ้ยะ ทีนี้ก็ขอต้นหอมมาใส่โรยหน้าไป โรยหน้าจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า จ้ะ เรียบร้อย นี่แม่สิเทให้เบิ่งจ้ะ นี่ หมี่กะทิแม่ก็เรียบร้อยแล้วจ้า เบิ่งเลยค่ะ งาม น่ากินบ่จ้า นี่ค่ะ เห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลย คนๆ หมี่กะทิของเฮาก็เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมกินแล้วจ้า เห็นบ่จ้า น่ากินบ่จ้า มาจ้า มากินนำกันเด้อจ้า มาจ้า เห็นแล้วก็มากินเลยค่ะ แซ่บ เที่ยวรุ่นสิซื้อดอกกล้วยมาไว้แล้วกินกับจ้ะ กะหล่ำก็มีอยู่ค่ะ คร้านหั่น <laughs> ถั่วงอกก็บ่ได้ซื้อ แซ่บคัก ตอนผัดเส้นอะ เส้นมันจะติดกันนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ มันพอมันเย็น มันก็คลายตัว แซ่บแบบ ชุดบ่อยู่เลย แม่เอาพริกแกงแบบเผ็ดหน่อยเนาะค่ะ มันก็แซ่บ เพิ่นได้ใส่ถั่วลิสงอยู่น่ะ พอดีนึง ลืม แซ่บจ้ะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ